เล่าเรื่องผีก่อนนอน
เรื่องแฝดคนกับผี ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาลึกของจังหวัดเชียงราย มีบ้านไม้เก่าแก่หลังหนึ่ง ตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางทุ่งนาและป่าที่ยังคงความเขียวขจี บ้านหลังนี้เป็นของตระกูลสุวรรณ ซึ่งมีเรื่องเล่าขานกันในหมู่บ้านว่า บ้านนี้มีอะไรบางอย่างที่ไม่เคยสงบสุข ชาวบ้านมักเลี่ยงที่จะเดินผ่านในยามค่ำคืน เพราะบางครั้งจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา หรือเห็นเงาดำเลือนรางเคลื่อนไหวในเงามืด แต่ไม่มีใครกล้าพูดถึงมันชัดเจน ในบ้านหลังนั้นอาศัยอยู่เด็กสาววัย 17 ปี ชื่อ มินตรา หรือที่ทุกคนเรียกกันว่า มิ้น เธอเป็นเด็กสาวที่หน้าตาสะสวย ผิวขาวซีดราวกับไม่มีเลือดฝาด ดวงตาคู่โตของเธอมักมีแววเศร้าสร้อยที่ยากจะอธิบาย มิ้นเป็นลูกสาวคนเดียวของครอบครัวสุวรรณ พ่อของเธอเสียชีวิตตั้งแต่เธอยังเด็ก ส่วนแม่ของเธอ คุณสายฝน เป็นคนเงียบขรึมและมักเก็บตัวอยู่ในบ้าน ชีวิตของมิ้นดูเหมือนจะปกติ เธอไปโรงเรียน ช่วยแม่ทำงานบ้าน และใช้เวลาว่างนั่งมองทุ่งนาจากระเบียงบ้าน แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้มิ้นแตกต่างจากเด็กสาวทั่วไป เธอมักรู้สึกว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียว ตั้งแต่เด็ก มิ้นมักฝันถึงเด็กสาวคนหนึ่งที่หน้าตาเหมือนเธอทุกประการ ราวกับกระจกสะท้อน เด็กสาวในฝันนั้นมักยืนอยู่นอกบ้าน มองเข้ามาด้วยสายตาที่ทั้งเศร้าและโกรธ เธอไม่เคยพูดอะไรในฝัน แต่ทุกครั้งที่มิ้นตื่นขึ้นมา เธอจะรู้สึกหนาวเย็นจนตัวสั่น และบางครั้งก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาในหูว่า มิ้น มาอยู่ด้วยกันนะ ตอนแรก มิ้นคิดว่ามันเป็นแค่ฝันร้ายธรรมดา เธอพยายามไม่ใส่ใจ แต่เมื่อเธอโตขึ้น ความรู้สึกแปลกๆ เริ่มชัดเจนขึ้น เธอมักเห็นเงาคนยืนอยู่ที่มุมห้องในตอนกลางคืน หรือบางครั้งก็รู้สึกเหมือนมีคนเดินตามหลังเธอ ขณะที่เธอเดินกลับบ้านจากโรงเรียน เธอเคยเล่าให้เพื่อนสนิทชื่อแก้วฟัง แต่แก้วก็หัวเราะและบอกว่า คงเป็นจินตนาการของมิ้นเองแหละ บ้านนั้นมันเก่า มันก็ต้องหลอนๆ หน่อย แต่สิ่งที่ทำให้มิ้นเริ่มหวาดกลัวอย่างแท้จริง คือวันที่เธอบังเอิญได้ยินแม่ของเธอคุยกับยายข้างบ้าน คุณสายฝนพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า ฉันกลัวว่ามันจะไม่ยอมปล่อยมิ้นไป ฉันรู้ว่ามันยังอยู่ที่นี่ มิ้นพยายามถามแม่ว่ามันที่ว่านั้นคืออะไร แต่คุณสายฝนกลับเงียบและเปลี่ยนเรื่องทันที วันหนึ่ง ขณะที่มิ้นช่วยแม่จัดของในห้องเก็บของเก่า เธอพบกล่องไม้เก่าๆที่เต็มไปด้วยฝุ่น ภายในกล่องมีสมุดบันทึกเล่มเล็กๆ ที่เขียนด้วยลายมือของแม่ เมื่อเปิดอ่าน มิ้นถึงกับช็อก เพราะในนั้นเล่าถึงวันที่เธอเกิด คุณสายฝนเขียนไว้ว่า เธอตั้งครรภ์แฝดสองคน แต่ในวันคลอดเด็กคนหนึ่งเสียชีวิตตั้งแต่ในครรภ์ มีเพียงมิ้นที่รอดชีวิตมาได้ คุณสายฝนตั้งชื่อเด็กที่เสียชีวิตว่า มีรา และฝังร่างของเธอไว้ที่โคนต้นมะขามใหญ่หลังบ้าน ตามคำแนะนำของหมอตำแย เพื่อให้วิญญาณของมิราสงบลง แต่หลังจากนั้นคุณสายฝนเริ่มรู้สึกถึงสิ่งผิดปกติในบ้าน เธอได้ยินเสียงร้องไห้ของเด็กทารกในยามค่ำคืน และบางครั้งก็เห็นเงาเด็กเล็กๆ เดินวนไปวนมาในบ้าน มิ้นรู้สึกหัวใจเต้นแรงเมื่ออ่านถึงตรงนี้ เธอเริ่มสงสัยว่าเด็กสาวที่เธอเห็นในฝัน อาจเป็นมิรา แฝดของเธอที่เสียชีวิตไป เธอพยายามถามแม่ถึงเรื่องนี้ แต่คุณสายฝนกลับตวาดใส่ และสั่งให้เธอหยุดพูดถึงมัน อย่าพูดถึงมิรา ลืมมันไปซะ แม่ของเธอตะโกนด้วยน้ำตา มิ้นรู้สึกเจ็บปวดและสับสน แต่ยิ่งเธอพยายามลืม เงาของมิรายิ่งปรากฏชัดขึ้น หลังจากนั้นเรื่องแปลกๆเริ่มเกิดขึ้นบ่อยขึ้น ทุกคืนมิ้นจะรู้สึกเหมือนมีคนนั่งอยู่ที่ปลายเตียง เธอเคยลองเปิดไฟดู แต่ไม่เคยเห็นอะไร นอกจากบางครั้งที่ผ้าม่านในห้องจะไหวเล็กน้อย ราวกับไม่มีลมพัด ทั้งที่หน้าต่างปิดสนิท เสียงกระซิบเริ่มชัดเจนขึ้น จากมาอยู่ด้วยกันนะ กลายเป็น มิ้น เธอทิ้งฉันไว้คนเดียว น้ำเสียงนั้นทั้งเศร้าและเต็มไปด้วยความโกรธ มิ้นเริ่มกลัวที่จะนอนคนเดียว เธอขอแม่ให้ย้ายมานอนด้วยกัน แต่ถึงอย่างนั้น เธอก็ยังรู้สึกถึงสายตาที่จ้องมองเธอจากมุมมืดของห้อง บางคืน เธอตื่นขึ้นมาและเห็นเงาคนยืนที่หน้าประตูห้อง แต่มันหายไปเมื่อเธอกระพริบตา เธอเริ่มป่วยบ่อยขึ้น ผิวของเธอยิ่งซีดลง และร่างกายเริ่มอ่อนแอโดยไม่มีสาเหตุ วันหนึ่ง ขณะที่มิ้นนั่งทำการบ้านอยู่ในห้อง เธอได้ยินเสียงเคาะเบาๆที่หน้าต่าง เธอหันไปมอง แต่ไม่มีอะไร นอกจากเงาต้นไม้ที่ไหวไปตามลม เธอพยายามตั้งสติ แต่แล้วก็ได้ยินเสียงนั้นอีกครั้ง เคาะ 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 เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ จนมิ้นทนไม่ไหว เธอวิ่งไปเปิดหน้าต่าง และในชั่ววินาทีนั้น เธอเห็นเด็กสาวที่หน้าตาเหมือนเธอยืนอยู่นอกบ้าน ดวงตาคู่โตของเด็กสาวคนนั้นว่างเปล่าและเย็นเยี่ยม เธอยิ้มก่อนจะหายไปในความมืด มิ้นกรีดร้องและวิ่งไปหาแม่ คุณสายฝนพยายามปลอบลูกสาว แต่สีหน้าของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัว สุดท้ายเธอตัดสินใจเล่าความจริงทั้งหมดให้มิ้นฟัง คุณสายฝนเล่าว่า หลังจากมิราเสียชีวิต เธอรู้สึกผิดที่ไม่สามารถปกป้องลูกทั้งสองได้ เธอฝันถึงมิราบ่อยครั้ง และในฝันนั้นมิราจะร้องไห้และถามว่าทำไมแม่เลือกมิ้นไม่เลือกหนู คุณสายฝนพยายามทำพิธีให้วิญญาณของมิราสงบ แต่ทุกครั้งที่ทำพิธีกลับมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น เช่น ไฟในบ้านดับเอง หรือได้ยินเสียงร้องไห้ดังมาจากโคนต้นมะขาม เธอจึงตัดสินใจหยุดทุกอย่างและพยายามใช้ชีวิตต่อไป โดยหวังว่ามิราจะจากไปเอง แต่สิ่งที่คุณสายฝนไม่เคยบอกใครคือ เธอรู้สึกว่ามิราไม่เคยจากไปจริงๆ เธอเชื่อว่าวิญญาณของมิราผูกพันกับมิ้น และอาจต้องการพาแฝดของตัวเองไปอยู่ด้วยกันในโลกแห่งความตาย คุณสายฝนร้องไห้ขณะเล่า และขอโทษมิ้นที่เก็บความลับนี้ไว้มานาน มิ้นรู้สึกทั้งกลัวและสงสารมิรา เธอเริ่มสงสัยว่าที่เธอรู้สึกอ่อนแอและป่วยบ่อย อาจเป็นเพราะมิราพยายามดึงพลังชีวิตของเธอไป เธอตัดสินใจไปหาหมอผีในหมู่บ้านเพื่อขอความช่วยเหลือ หมอผีชื่อตายะ เป็นชายชราที่มีชื่อเสียงในหมู่บ้าน เขาทำพิธีให้มิ้นโดยใช้สายสิญจน์ผูกข้อมือของเธอและสวดมนต์เพื่อขับวิญญาณ ตายะบอกมิ้นว่า มิราไม่ใช่วิญญาณร้าย แต่เป็นวิญญาณที่รู้สึกโดดเดี่ยวและโหยหาความรักจากแฝดของตัวเอง การที่มิราเสียชีวิตตั้งแต่แรกเกิดทำให้เธอรู้สึกว่าถูกทิ้งไว้ข้างหลัง และตอนนี้เธอต้องการให้มิ้นไปอยู่ด้วยกันเพื่อเติมเต็มความว่างเปล่า ตายะให้ยันต์ศักดิ์สิทธิ์แก่มิ้นและบอกให้เธอพกติดตัวตลอดเวลา พร้อมกับเตือนว่าอย่าไปที่โคนต้นมะขามในตอนกลางคืนเด็ดขาด เพราะที่นั่นคือที่ที่มิราผูกพันอยู่ มิ้นรับคำและพยายามใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง เธอพกยันต์ไว้ในกระเป๋า และพยายามไม่คิดถึงมิรา แต่ยิ่งเธอพยายามหนี เงาของมิรายิ่งใกล้เข้ามา ในคืนวันพระจันทร์เต็มดวง มิ้นตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยความหนาวเย็น เธอได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วเบาดังมาจากนอกบ้าน เสียงนั้นเต็มไปด้วยความโศกและเรียกชื่อเธอซ้ำๆ มิ้น มิ้น มาหาฉันสิ เธอพยายามข่มใจไม่ให้ลุกจากเตียง แต่แล้วก็ได้ยินเสียงเคาะที่หน้าต่างอีกครั้ง เสียงนั้นดังชัดเจนและรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ มิ้นคว้ายันต์ในกระเป๋าแน่น แต่เมื่อเธอมองไปที่หน้าต่าง เธอเห็นมิราหน้าตาเหมือนเธอยืนอยู่นอกบ้าน มิรายิ้มให้เธอด้วยรอยยิ้มที่ทั้งน่าสะพรึงกลัวและน่าสงสาร มิ้น ฉันเหงา มาอยู่กับฉันนะ มิ้นรู้สึกเหมือนร่างกายของเธอถูกดึงดูด เธอพยายามตะโกนเรียกแม่ แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกจากปากของเธอ ราวกับถูกสะกด มิ้นลุกจากเตียงและเดินออกจากบ้านไปยังโคนต้นมะขาม เธอรู้สึกว่าร่างกายของเธอเบาหวิวราวกับลอยได้ เธอเห็นมิรายืนรออยู่ใต้ต้นมะขาม มือของมิราส่งยื่นออกมาและจับมือของเธอแน่น มือของมิราเย็นเยียบราวกับน้ำแข็ง และในชั่วพริบตานั้น มิ้นรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหมุนคว้าง เช้าวันต่อมา คุณสายฝนตื่นขึ้นมาและพบว่ามิ้นไม่อยู่ในห้อง เธอวิ่งออกไปตามหาลูกสาวทั่วบ้านแต่ไม่พบ เธอรู้ทันทีว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นที่โคนต้นมะขาม เธอวิ่งไปที่นั่นและพบร่างของมิ้นนอนนิ่งอยู่ใต้ต้นไม้ ใบหน้าของมิ้นสงบสุขราวกับหลับ แต่ร่างกายของเธอเย็นเฉียบและไร้ลมหายใจ คุณสายฝนร้องไห้โหยหวน เธอรู้ว่ามิราได้พามิ้นไปอยู่ด้วยกันในที่สุด ชาวบ้านที่มาช่วยกันทำพิธีศพให้มิ้นเล่ากันว่า ในคืนนั้นพวกเขาเห็นเงาสองเงายืนจับมือกันใต้ต้นมะขาม เงาทั้งสองเหมือนกันทุกประการ และดูเหมือนจะยิ้มให้กันอย่างมีความสุข ตั้งแต่นั้นบ้านหลังนั้นเงียบสงบลง ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องไห้หรือเห็นเงาแปลกๆ อีกเลย ชาวบ้านเชื่อว่ามิราและมิ้นได้รวมตัวกันในที่สุด และวิญญาณของทั้งคู่ได้จากไปอย่างสงบ แต่บางครั้งในคืนที่เงียบสงัด ผู้ที่เดินผ่านโคนต้นมะขามจะยังได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา มิ้น มิรา อยู่ด้วยกันตลอดไป